สำหรับคนที่เกิดปีระกาล่ะครับนะอาชีพไหนเนี่ยนะเหมาะกับคุณนะทำแล้วรุ่งนะทำแล้วดีนะครับนะเหมาะแก่ เป็นเขาเรียกเป็นเกียรติเป็นศรีกับ นักกษัตริย์ของคุณนะครับอ้าวเขาบอกว่าอาชีพที่เหมาะกับชาวระกาเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับอ้าวอยู่ธนาคารอยู่การเงินอยู่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเล่นหุ้นเล่นหุ้นเทรดหุ้นเทรดหุ้นดีหมดนะครับนักประชาสัมพันธ์นะครับอ้าวจะจะเป็น พี อาร์ ไม่ว่าจะโซเชียลนะหรือว่าออฟไลน์ออนไลน์นะได้หมดนะครับนักขายนะนักขายไม่ว่าจะขายของนะออนไลน์ออฟไลน์เหมือนกันนะครับนะเป็นเซลล์เราว่างั้นเถอะนะมีอะไรกูขายหมดขายดะนะครับเพราะอะไรเขาบอกว่าเพราะว่าคนที่เกิดปีระกาเนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นคนที่ขยัน ชอบทำงานทำการนะครับนะโดยเฉพาะอะไรเรื่องเงินเรื่องทองนะครับนะมาถูกทางแล้วหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องทรัพย์สินนะครับชาวระกานี่เขาบอกว่าเกิดปีนี้นี่ชอบมากนะครับนะดังนั้นเหมาะที่สุดที่จะเลือกทางสายนี้เอาเลยกูลุงลุ่งไปทางนี้เลยนะลุยทั้งลุยทั้งลุ่งนะทางด้านการเงินเลยเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยนะสำหรับคนที่เกิดปีระกาเขาบอกว่าแนะนำว่าถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับจะดีมากนะเออเพราะอะไรเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่คล่องแคล่วนะเออเหมาะกับการพูดจาคุยเจรจานู่นนี่นั่นนะครับที่สำคัญนะครับคุณมีในเรื่องของวิธีการเนี่ยนะเออมีแนวทางที่ดีนะครับเหมาะมากๆนะในเรื่องของการทำเงินทำทองนะครับจะ ค้าขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ ก็ลองดูทิศทางดูนะครับจะเป็นงานหลักงานเสริมได้หมดนะครับเหมาะกับคนที่เกิดปีระกาเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม